Hello and welcome to an English word or two a day with Captain Sommai. This is your captain speaking. สวัสดีครับ ขอนำท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการภาษาอังกฤษวันละคำสองคำกับผมกัปตันสมหมายนี่คือกัปตันสมหมายพูดอยู่นะครับสำหรับคราวนี้เป็นตอนพิเศษนะครับ เนื่องจากกัปตันนั้นมีความเป็นกังวลว่าเพื่อนๆแฟนเพจบางท่านเนี่ยอาจจะเดินทางไปต่างประเทศ และระหว่างที่อยู่ที่สนามบินนั้น เนื่องจากเป็นบุคคลที่อาจจะดูหน้าตาหรือท่าทางน่าสงสัย ก็อาจจะโดนเรียกไปสอบนิดหนึ่งนะครับ ระหว่างที่เราโดนตมคุยด้วยอยู่เนี่ยเราอาจจะรู้สึกว่าตระหนกทำให้เราเกิดอาการกระหายน้ำจะขอน้ำดื่มจะพูดอย่างไรดีนะครับ วิธีการง่ายที่สุดเลยบอกไปตรงๆเลยครับว่า Can I have a glass of water, please? นะครับ Can I have a glass of water, please? หรือจะลองอีกแบบหนึ่งก็ได้นะครับ ก็คือพูดไปว่า Could I bother you for a glass of water? นะครับ Could I bother you for a glass of water? แบบนี้ก็ได้เช่นกัน แต่อย่าไปบอกว่า I have water ซึ่งจะแปลว่าฉันมีน้ำนะครับ ถึงจะพูดแบบนี้ซ้ำ4-5 รอบ I have water, I have water หรือทำหน้าตาน่าสงสาร I have water มันก็ไม่ได้สื่อความหมายที่เราต้องการออกไปได้นะครับ ก็นั่นแหละครับ ขอให้เดินทางปลอดภัยทำตัวและหน้าตาไม่น่าสงสัย แต่ถ้าเกิดมีปัญหาขึ้นมา และอยากขอน้ำดื่ม Can I have a glass of water, please? สวัสดีครับ.